เปิดถึงอาการของเอส กันตพงศ์ค่ะสำหรับเอส กันตพงศ์แฟนคลับและคนบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้ครอบครัวและตัวพระเอกหนุ่มให้หายไวๆและมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการต่างก็อวยพรให้หนุ่มเร็วหายไวนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดนั้นผู้จัดการดาราคนดังพี่เอศุภชัยที่เป็นคนสนิทของหนุ่มเอสเช่นกันซึ่งพี่เอได้เปิดใจและให้สัมภาษณ์ถึงอาการของหนุ่มเอสหลังเข้าเยี่ยมอาการหนุ่มเอสในครั้งล่าสุด หลานเห็นอาการเอสทำเอาน้ำตาไหลเพราะการรักษาเป็นไปด้วยดีมากๆพร้อมเผยฟื้นถึงขั้นลุกขึ้นมานั่งได้จริงๆแล้วหรือเปล่าได้ใจความเอาไว้ว่าลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมอันนี้พี่เอคุยกับทางบ้านของพี่เอสซึ่งทางครอบครัวแล้วน้องชายพี่เอสจะมีแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันนะเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้ยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองดีกว่าเพราะถ้าพี่เอพูดอะไรผิดพลาดออกไปมันอาจจะดูไม่ดีซึ่งทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอสก็ได้ทราบซึ่งทางครอบครัวก็มีเจตนารมณ์นี้อยู่เหมือนกันซึ่งในตอนนี้กำลังปรึกษากับทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมในวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาเอสประกาศใน IG นะคะพี่เอขออนุญาตให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟและละเอียดอ่อนยากที่จะให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ